ออกเป็นหลีมเลยเทะตอนนี้ พี่น้องเคยกินบ่จากเห็ดชนิดนี้
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้า เช้าวันพุธ เช้านี้ก็พาออกมาเก็บเห็ดอีกแล้ว
เห็ดขอนขน ฝนตกหลายมือเลยมาเบิ่งจ้ะ เกือบแก่ก็ตัวแก่ก็แก่แล้วเนาะ
ทั้งแก่ทั้งอ่อนและฝนเพิ่งกระสิแตก
ตอแรกตอแรก
พากันเดินหา บรรยากาศยามเช้า
มืดมาอีกแล้วบอกเคน
ฝนจะตกอีกแล้ว อืม
ก่อนหน้ามันออกหลายอยู่จ้ะมันเปื่อยแบบนี้ดีเนาะ
ออกไปก่อนหน้านี้ จริงๆมันก็กำลังจะออกใหม่ มันเป็นตุ่มๆ เริ่มแตกใหม่แล้ว
เดินหาเดินหา
เป็นตอ ตอไม้ยางด้วยครับที่เพิ่นโค่นสวนยาง แล้วเพิ่นก็เปลี่ยนมาเป็นปลูกปาล์มสลับกันไป
โอ้ดู ขาว
จะเกิด
หักออก ชุดนี้โบหลายเท่าชุดที่มันโรยเนาะ
อืมเราชุดหน้าคุณ มันเป็นตุ่มๆแบบนี้ มันยังสิออกอีกอยู่ครับ ออกจนกว่าตอเพิ่นจะผุไป โอ้ เพิ่นเฮ็ดหยังนี่
แก่แล้วบ่
โอ้เพิ่นเก๋แล้วอันนี้นะ
ละลายในมือเลยจ้ะ เปื่อย
เดินหากันต่อครับ
ขาวเต็มโตเลยจ้ะ เกือบแก่ เปื่อยแล้วด้วยจ้ะนี่ค่ะ อืมกำลังออกเลยเนาะ ตอนนี้
ต่อต้นมะพร้าวอืมที่เป็นโคนไว้เกิดเหมือนกันพี่น้องแก่เบิด เพิ่นแก่แล้วเด้อครับแบบนี้ อ่อนๆต้นเพิ่นจะออกเป็นสี ม่วงแบบนี้
แก่เบิดทางนี้กะ เดินหากันต่อ
เต็มตอเลยตอนนี้ โอ้ดอกปักใหญ่ เสียดาย มาบ่ทัน ตอนมันเป็น สีออกม่วงๆเนาะ
เลือกเอา ที่เหลือมันเทาแล้ว
ได้ขนาดเลย
ตอนค่อยยังชั่ว ดอกพอดีสวย ออกเป็นหลีมเลยเทะตัวนี้ พี่น้องเคยกินบ่จากเห็ดชนิดนี้ แต่ว่าถ้าแถว บ้านพี่น้องมีต้นยางพาราต้องได้กินเนาะ ต้นยางต้นพร้าว เห็ดหูกวางพี่น้องเอิ้น ติ๊กเอิ้นเห็ดโขนขน เพราะว่าเพิ่นเป็นขนขนจ้ะดอกเพิ่น แทรกเป็นเห็ดโขนเฮานี่เลยพี่น้องเห็ดโขนขาวนี่เลยจ้ะ พี่น้อง เราติ๊กเจอโหระพาน้ำจ้ะ ป๊าดผูก โหระพาน้ำจะติ๊กเอิ้นค่ะ ภาคอื่นภาคอีสานบ่มีเด้อจ้ะ นะป้า ตัวยอดงามๆ เก็บไปกินกับก๋วยเตี๋ยว ต้มมาม่า มันขายในตลาดกำละสิบบาทดิ พี่น้องเคยกินบ่ผักชนิดนี้
ตัดให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเด้อ
มีกลิ่นหอมคล้ายโหระพา แต่กลิ่นแรงกว่า
กลิ่นเพิ่นสิแรงกว่าโหระพาแต่กลิ่นเดียวกัน
ชอบ ชอบเกิดในน้ำเนาะ เห็นไหม แม่นเบิดเลยพวกหนาๆบ่มีผักอื่นปนเลยจ้ะ พอได้หลายแล้ว
ทั้งผักได้ทั้งเห็ด หาขึ้นไปต่อข้างบนเนี่ยครับ
ดอกปักใหญ่เลย ยังออกม่วงนิดๆยังอ่อนอยู่จ้าแบบนี้ แต่ถ้าออกเป็นสีขาวเลยแก่ เปื่อย ต่อต้นหน้านี่ดิ อ่อนหรือแก่เนาะ พอได้เก็บ นี่ดิ เสียงนกเขาห้อง กลูกลุก เอ๊ะ มีอีกบ่ มาเจออีกตอ ดอกกำลังเลย
เต็มตอเลย ตอนี่ ตอแทบบิน
ใส่ได้จะคำนี้ กับตอน เท่าที่เดินเฮ็ดก็ออกหลายอยู่แต่ว่า มันจะเปื่อยหมดเลยเนาะ
เปื่อยน้ำฝน
มันตกใส่ ตลอด ยี่สิบสี่ เมนูอย่างดีพี่น้อง มกใส่ไข่สติ๊กชอบ แกง เบิดแบบนี้ โอ้ได้หลายอยู่ เก็บเล็กผสมน้อย ดี เท่าที่เคยมาตะกี้ฮะ เตาบินบุกี่โตก็เต็มตะกร้าเนาะบอกเคนเนาะ เด็กกับผัก
ได้ ผักพร้อม
สวยๆโหระพาน้ำ เห็ดขอนขนได้เมนูแล้วจ้า สติ๊กจะเอาไปมก เอาไปแกง ตามที่ชอบกินอะไรจ้ะ ไปพาพี่น้องเมื่อจ้ะบัดนี้
ครับผม
ฝนที่ตก
คนที่มาอีกแล้ว
<laughs>
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า